สวัสดีจ้า part ที่ 2 มาต่อกันแล้วกับโตเกียววัน แรกนะจ๊ะรอเรือสะใจมากเพราะว่าลูกสาวของเราเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วชาวญี่ปุ่นก็เซอร์ไพรส์แอดกลับด้วยอีกรอบด้วยนะจ๊ะ เพราะอะไร เพราะว่าไปเจอคลิปที่แบบเอ้า ตกลงน้องแสดงโชว์โซโล่ถึง 3 เพลงแกไม่ว่าจะเป็นเพลง Dream เพลงNew Woman ด้วยนะ แล้วก็จะมีเพลง Rockstar นะจ๊ะ ขอเสริมในคลิปนี้กันนิดนึง เพราะอะไร เพราะมันมีซีนที่เราเนี่ยยังไม่ได้เห็นกันด้วย อ่ะเดี๋ยวไปดู New Woman นะจ๊ะ ซึ่งน่าจะมากับอีเขาเรียกอะไร pole dance ป้ามีเสาข้างหลังอะแต่ไม่มีจังหวะหมุนไปหมุนมา น่าจะเป็นจังหวะตอนที่น้องเนี่ย เกาะเสาขึ้นมาตอนคลิปที่แล้วอะเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แล้วก็ New Woman ก่อนจ้า แล้วค่อยปิดท้ายไปด้วย Rockstar เยอะๆบทๆในส่วนของ Break Dance ไปดูกันเลยจ้า
You're in Japan.
I know. That's why, it's like I want to, surprise you guys with my song here in Tokyo.
Did you like it?
Thank you. Yeah, it's like one of my favorite songs, and I'm just so happy, that I can sing it here in Tokyo with you all. So thank you so much for singing along with me.
I feel like every time you sing it, I'm like, is she
เออไม่เคยทำให้ผิดหวัง หลังจากที่ห่างหายเวทีไปประมาณเดือนกว่าๆนะจะกลับมารอบนี้ไฟลุกอีกครั้งจริงๆทุกคน และไม่พอแค่นั้นนะจ๊ะเพราะว่ามีคนชมลูกสาวของเราว่าหุ่นน้องเนี่ยขนาดมองไกลๆจากระยะแบบว่าดาวอังคารนะจ๊ะคืออยู่บนดอยบนดอยนะก็คือเห็นเป็นขากล้ามเนื้อของหุ่นคนคนออกกำลังกายขาสวย และก็มีความ fit and firm ปังมาก ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่น้องอาจจะมีความผอมกว่านี้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เนี่ยน้องคือหุ่นสับแบบไม่หลับในสุดๆ เดินแบบ นี่แหละหุ่น sport girl มีแต่คนเซ็กซี่ไม่โป๊แน่นอนจ้า อ่ะ ทีนี้มาดูโมเมนต์นี้กันดีกว่านะจ๊ะที่สำคัญมากไม่แพ้กันเพราะว่าเป็นช่วง encore ใช่ไหม แล้วเราก็จะได้เห็นแบบ เฮ้ยเนี่ยแกเขาล้อเล่นกันยังไงกันบ้าง เพราะวันนี้เนี่ยอย่าลืมว่าเป็นวันเกิดของพี่เจนนี่ลูกสาวของเราก็เตรียมเซอร์ไพรส์มาให้เอ้ยไม่ใช่ลูกสาวเราก็จะเป็นแฟนๆนั่นแหละเตรียมคงเตรียมเค้กเนาะแต่ลูกสาวของเราทำเซอร์ไพรส์อะไรน่ะหรอไปชมกันเองเลยจ้า
Oh, like jatuh.
อุ๊ย feeling เหมือนเจ้าหญิงนะจ๊ะกำลังแบบว่าให้เจ้าชาย <laughs> ก็คือภูริศของเราเนี่ยผูกเชือกรองเท้าให้กันนะจ๊ะเออสองคนนี้เขาก็น่ารักจริงๆนะลูกสาวของเราก็เป็นคนสร้าง moment อยู่แล้ว เป็นคนที่ยูนิเซ็กซ์สามารถสร้างความแบบ boy ๆก็ได้ girl ๆก็ได้เซ็กซี่ก็ได้เท่ๆก็ได้ บอกมาสิคะเดี๋ยวหนูจัดให้นี่แหละ คือเป็นคนที่มีการแสดงอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถึงเข้าวงการภาพยนตร์ได้ไงคะเข้าใจไหมมีความสามารถทุกด้านจริงๆเนาะเอออะส่วนอีกอันหนึงก็จะเป็นจังหวะตลกๆคู่กับน้องแชงกันบ้าง โดยบทสนทนาตรงนี้แอดขออ่านก่อนว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้างนะจ๊ะ โดยน้องโรเซ่บอกว่าลิซ่าพูดภาษาญี่ปุ่นกับพวกเราค่ะ ซึ่งน้องลิซ่าก็ เอ้ยอย่าพึ่งสิยังไม่ได้เตรียมตัวน้องลิซ่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำพรุ่งนี้นะ ฉันสัญญาฉันจะกลับมาวันพรุ่งนี้นะคะ ฉันจะซ้อมคืนนี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็น้องโรเซ่ก็บอกให้ให้เธอบอกให้ให้ <laughs> ก็คือเป็นการล้อไปกับเพลง Rockstar ไง I said hi hi baby I'm a rockstar ประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วก็พูดคุยอะไรกันต่อเนี่ย วิดีโอก็อาจจะไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะจ๊ะ ชาวญี่ปุ่นก็อัดมาประมาณเนี้ยโอ้ก็เสียดายเหมือนกัน น่าจะอัดมายาวกว่านี้หน่อยนะจ๊ะ เอาไปฟังโมเมนต์นี้กันเต็มๆนิดนึง จะได้เห็นปฏิกิริยา reaction กับพร้อมกับเสียงน้องลิซ่าด้วยจ้ะ ไปเลย
Hi, say something in Japanese for us. I'll do tomorrow. Okay? I'll do tomorrow. I stand you. I promise I'll be back tomorrow. Okay? I'll practice tonight and I'll be back tomorrow. I'll show you guys something. Hi. Hi, hi. She said hi, hi. Hi.
เห็นไหมเขาหยอกเอินกันน่ารักมากนะจ๊ะแหมแต่พี่ซูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโมเมนต์สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นพี่ใหญ่ไงก็เลยอาจจะแบบเป็น introvert เล็กๆนั่นเองนะจ๊ะอะไม่เป็นไรยังไงอยู่หลังม่านหลังเวทีเนี่ยเขาก็รักกันอยู่ดีนั่นเองนะจ๊ะส่วนอีกโมเมนต์หนึ่งเนี่ยไม่ฝากกันไม่ได้เพราะว่าเป็นอยู่ข้างนอกเวทีแล้วเขาอยู่ที่บ้านเขาก็เพิ่งมาเห็นวิดีโอจากทาง X หรือทาง YouTube ทางอะไรก็ตามทีนะจ๊ะเขาก็ได้แบบอัดอั้นตันใจอดทนไม่ไหวก็เลยอัด reaction ตัวเองถึงความอิจฉานี้พอแอดมองหน้าแอดก็เข้าใจเขาเพราะว่าแอดก็รู้สึกแบบเขาเหมือนกันว่าแกที่อื่นไม่มีเลยเพลง Dream อะคือเข้าใจไหมแล้วแบบ Rockstar แซ่บๆอีกแล้วปฏิกิริยาของเขาน่ารักมากมันสวนทางกับลุคเข้มๆแมนๆแบบเข้าใจไหมเออมันเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันน่ารักอะไปดูกันหน่อยนะจ๊ะ
Hold on, wait a minute. So you telling me that Tokyo got Dream?
It's like you're here with me.
It's
City.
เออเห็นปะน่าเอ็นดูไม่ไหวเลยอ่ะนี่ก็สเปคแอดนะอุ้ยตายแล้วนอกเรื่องเรากลับมานะจ๊ะ <laughs> ก็คือลูกสาวเราเสิร์ฟหนักมากไม่ไหวญี่ปุ่นน่าอิจฉาแล้วว่า ไหนจะเป็น moment ที่ลูกสาวเราเล่นกล้องแล้วเอาหน้ามาใกล้ๆกล้องแล้วแบบประมาณว่าเล่นอะไรสักอย่างมีการแรปแล้วเหมือนด้านหลังน่าจะเป็น feel แบบเหมือนเป็นรถที่เป็นรถเลื่อนอะใช่ไหมที่สาวๆสามารถขึ้นไปได้แล้วก็ไปโยนตุ๊กตาเหมือนรอบกันก่อนไหมแต่อันนี้คือยังไม่มีวิดีโอหลุดออกมาเท่าไหร่นะจ๊ะยังไงคิดว่าญี่ปุ่นก็ไม่น่าพลาดนะกับไอ้รถเลื่อนอันเนี้ยแอดก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะจ๊ะถึงมีคนเคยคอมเมนต์แต่ก็ลืมไปแล้วทุกคนเพราะว่านานๆทีจะขึ้นทีนึงไอเราก็แบบถ้าไม่ได้เห็นอะไรบ่อยๆแอดจะเป็นคนลืมง่ายๆอย่างเงี้ย <laughs> เข้าใจไหมต้องตอบบ่อยๆนะจ๊ะนี้แหละก็จะเป็น moment รวบยอดที่แอดนำมาฝากกันใน part ที่2หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะจ๊ะยังไงถ้าเกิดแอดเจออะไรเปรี้ยวๆเข็ดฟันแบบนี้อีกน่ารักๆเนี่ยก็จะเอามาฝากกันอีกอย่างแน่นอนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะฟินกันอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์กันไว้เยอะๆเพื่อเป็นการกระตุ้นอัลกอริทึมของช่องแอดกันด้วยนะช่วงนี้คือวิวร่วงหล่นกันอย่างมากมายนะจ๊ะจริงๆก็แอบไปโปะคลิปไว้หลายจุดนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นตอตอหรือจะเป็นฟอฟอ ฟอฟอก็คือแอฟฟ้านะทุกคนเข้าใจใช่ไหมก็ไปตามกันได้นะชื่อเดียวกันเลยจ้าไปพิมพ์หากันนะกันเนาะสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนบ๊ายบายจ้า